ก๊วยเตี๋ยวไก่นายโบ้ ลูกชิ้นปลา หมูเด้ง แต่มีแต่ไก่เหรอวันนี้
เดี๋ยวนี้มีเหลือแต่ตับ และเครื่องใน
แสดงว่าขายดีเกินไป
หมูเด้งหมูเด้งไม่ได้มาเอามีมา
นั้น อ๋อ นั้นจัดมาเลยครับ อะไรก็ได้เส้นนี้ละกันหมี่ขาว
มีขาวแล้วครับ
ใช่ครับผม
ถ้วยพิเศษ
จัดไป นี่ครับทุกคนผมอยู่ที่สนามกีฬาครับ พาเด็กมาแข่งกีฬาแล้วก็ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ <laughs> นี่พอดีเขามาขายในงาน ใน ไอแข่งเนี่ยครับ แข่งกีฬาเนี่ยครับ ดูครับก๋วยเตี๋ยวนครสวรรค์จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เหลือแต่แค่ตับกับลูกชิ้นแล้ว แต่ก็จริงๆก็อยากกินลูกชิ้นนี่แหละ นี่เลยครับ โอ้
เหลือแค่นี้ละค่ะ
โหขายดีมากแสดงว่าอร่อยอะเนี่ย ผมเพิ่งมากินวันแรกแล้วเนี่ย
ค่ะ
แข่งอยู่หลายวันแล้วแต่ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย นี่เขาลวก แล้วปกตินี่คือขายอยู่ด้วยไหมครับ หรือว่าขายเฉพาะแบบนี้
เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แต่ว่ามีตู้เรียบร้อยเลยเหมือนขายประจำเลยนะ
ค่ะ
ออกงานด้วยแบบนี้เนาะ โอ้ดูน้ำซุปแบบเข้มข้นมากเลยครับทุกคน โอ้โห เดือดพลั่กเลย นี่50 บาทครับ โอ้โหดูนี่
ค่ะ
น่อง ป๊าดดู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 โอ้โห เดี๋ยวเขาไปราดน้ำให้ครับ
ได้ครับ
นี่ผมเพิ่มกระเทียมเจียวอีกสักหน่อยหนึ่งดูกระเทียมเจียวน่ากินเกิน
พอไหมคะ
ได้ครับได้ครับ โอ้50 บาท นี่ นครสวรรค์ เอ้ย ผักชีโรยหน้าครับ นี่เราก็มา ปรุงครับปรุง น้ำส้ม โอ้น้ำส้ม พริกนิดหน่อย ไม่ชอบเผ็ดครับ นี่แล้วก็ น้ำตาล
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพ
ครับ แล้วก็มาแข่งกีฬา <laughs> หนองจอกครับ
อยู่แถวไหนกรุงเทพ อ๋ออยู่แถวหนองจอก
หนองจอกใช่แล้ว นี่ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปกินกันครับทุกคน เนี่ย ทุกคนผมก็คลุกมันไประยะหนึ่งแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำเขาแบบข้นมากอะดูสิ ดูสีน้ำครับ ดูตับเป็นตับเลย ดู ลูกชิ้น ชิมลูกชิ้นก่อนครับ โหน้ำซุปโคตรดีอ่ะ ผมใส่ไอ้ กระเทียมเจียวไปเยอะด้วยอร่อยเลย โอ้ยน้ำซุปโคตรดี อร่อยมากทุกคน อร่อยมากๆเลย 10 เต็ม 10เลยครับ โห ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังว่าจะอร่อยขนาดนี้นะ โอ้โห อร่อยมาก ทุกคน ดูตับนี่ลวกมาแบบ ดูลูกชิ้นอีกลูก อืม อื้อฮือ 10 เต็ม 10 เลย อร่อยมาก อื้อฮือ ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้เลยนะ โอ้โฮ โคตรอร่อย มิน่าทำไมน้ำซุปหมดเร็ว นี่เพิ่งจะเที่ยงเองนะ นี่เที่ยง เที่ยงบ่ายโมงเหรอครับ เที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมงเองหมดแล้วนะน้ำซุป อื้อฮือ มิน่าสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตกินต่อแล้วกันครับทุกคนครับ บรรยากาศสนามกีฬา 7,000 ที่นั่งครับ เขาก็มีของมาขายเยอะแยะเลย นู่นมีโตเกียวด้วยตรงนู้นครับ นะ กินกันครับ